Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับวันนี้จะมาต่อกับหนังสือเล่มที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องธรรมดาสามัญประจำบ้านของพี่ตุ้ม หนุ่มเมืองจันท์นะครับ ก็อย่างที่คุยเมื่อวานนะอ่านแล้วชอบนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจพร้อมกับข้อคิดต่างๆนะครับ ก็จะเอาเฉพาะข้อคิดนะ อาจจะพูดถึงเรื่องบ้างบางอันก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าอยากให้ไปอ่านกันเองนะครับสำหรับที่มันเป็นเรื่อง แต่ข้อคิดที่พี่ตุ้มเขาก็จะเขียนสรุปไว้หรือว่าลงท้ายไว้นะครับในท้ายบทความต่างๆเนี่ยเอามาเล่าแล้วก็จะเรียกว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันครับในความเห็นส่วนตัวที่ ผมได้เจอหรือได้อ่านนะครับ มาเริ่มต้นกันต่อเลยนะครับ วันนี้อันแรกเนี่ยก็คือคำว่าข้อจำกัดกับข้ออ้างเนี่ยมีรูปร่างเหมือนกัน แต่ผลแตกต่างกัน ข้อจำกัดเป็นแรงกดดันทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ขอเพียงเชื่อว่าเราทำได้ แต่ข้ออ้างคือเหตุผลที่จะบอกว่าเราทำไม่ได้นะเห็นด้วยกับประโยคนี้อย่างยิ่งนะ จริงๆแล้ว อย่างนี้ฮะคือ มันจะเป็นข้อจำกัดหรือมันจะเป็นข้ออ้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคำตอบแรกของเราว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำ ถ้าเราจะไม่ทำ เราจะมีเหตุผลเป็นร้อยเลยครับว่าทำไมเราจะไม่ทำ ซึ่งเราก็เรียกเหตุผลนั้นว่าเป็นข้ออ้างนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเราจะทำ ไอ้สิ่งที่มันเป็นเหมือนกันเป๊ะเลยเมื่อกี้เป็นเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย มันจะเป็นเพียงข้อจำกัดที่เราจะต้องหาทางผ่านมันไปถ้าเราจะทำเราจะไม่หาข้ออ้าง ผมยกตัวอย่างอันนี้ต่อยอดไปจากหนังสือนะครับ สมมุติว่า เราอยากจะทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจ ซึ่งผมรู้ครับทุกคนไม่ได้แบบว่ามีเงินเหลือเฟือใช้เงินลงทุนอะไรต่างๆนานาได้หมดนะ ถ้าเราอยากจะทำจริงๆถ้าเราจะทำ ไอ้การไม่มีเงินเนี่ย เราจะเรียกมันว่าข้อจำกัด เราก็จะไปหาธุรกิจที่มันไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะ หรือเราจะต้องหา นักลงทุนมาลงทุนกับเราหรือจะไปหาวิธีไหนก็ได้ครับกู้เงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยพวกนี้มันข้อจำกัดที่เราจะต้องหาทางชนะนะ แต่ถ้าเราจะไม่ทำ คือฟังดูแล้วไม่อยากทำ เราก็จะพูดคำว่าไม่มีเงินซึ่งมันก็คือแบบเดียวกับแบบแรกเลยนะแต่แบบนี้จะเป็นข้ออ้างว่าเราไม่ทำผมไม่ได้บอกว่าเราต้องทำทุกเรื่องนะ ถ้าเรื่องไหนไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแต่ต้องระวังนิดนึงว่าไอ้เวลาเราบอกว่าทำไม่ได้เพราะเนี่ยมันไม่ได้จริงๆหรือเปล่า มันเป็นเพราะว่าเราไม่อยากทำหรือเปล่า นะ หลายๆอย่างอ่ะเราเรียนรู้ได้แล้วมันไม่ได้ใช่เรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเลย ขออีกนิดนึงก็แล้วกันนะเรื่องการประชุมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมเรียนแบบนี้แล้วกันในความเห็นส่วนตัวนะครับในช่วงโควิด -19 เนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมว่าประชุมออนไลน์เนี่ย น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่ง ซึ่งบางคนบอกโอ้ไม่ชอบเลยมันไม่ดีเหมือนกับเจอหน้ากันใช่ครับแต่ถ้าเราเทียบเวทน้ำหนักแล้วอ่ะแทนที่เราจะต้องไปประชุมคนเป็น 20-30 คนหรือหลายคนเนี่ยนะต่อให้ใส่หน้ากากนะมันก็มีโอกาสที่จะติดได้นะครับวันก่อนอ่านบทความอันนึงบอกว่าถ้าอยู่ในห้องแอร์ด้วยกันนานๆเนี่ยต่อให้มีหน้ากากก็มีโอกาสนะครับ แล้วมันติดแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประชุมออนไลน์ดีไหม ถ้าเราบอกว่าประชุมออนไลน์มันมีเทคโนโลยีมันต้องเรียนรู้ เราจะพูดมันเป็นข้อจำกัดหรือข้ออ้างล่ะครับ ถ้าเป็นข้อจำกัดผมว่าการเรียนรู้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าทุกคนมันจะเรียนรู้ได้เร็วปุ๊บเลยแต่มันไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนครับ คือไอ้คนที่ทำ Zoom ทำ Microsoft Teams ทำอะไรแบบนี้มันทำให้แบบคนทั่วไปใช้ได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราต้อง พยายามนิดนึงอ่ะ ถ้าเราพยายามเนี่ยผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของทุกท่านนะ แต่ถ้ามันเป็นข้ออ้างก็บอกว่าโอ๊ยมันไม่ดีหรอกมันเทียบกับเจอหน้ากันไม่ได้หรือนู่นนี่นั่นหรือว่าเราใช้ไม่เป็นเอางี้ส่วนตัวผมเนี่ย แต่ก่อนผมเป็นคนติดใช้ Zoom ตลอดเลยนะใช้ Zoom จนเรียกว่าคล่องระดับหนึ่งเลยแหละ วันนึงมีคนบอกว่าเอ้ยลองใช้ Microsoft Teams ใหม่ๆนะ ใช้สอนหนังสือนะใหม่ๆผมก็บอกว่าอุ๊ยไม่เอาหรอกมันไม่ดีมันวุ่นวายมันอะไรมันไม่ใช่อะไรหรอกมันคือข้ออ้างเพราะผมขี้เกียจเรียนรู้ใหม่ แต่ว่าเทอมนี้ใช้ Microsoft Teams เฮ้ยมันก็มีหลายฟังก์ชันที่มันก็ดีไม่แพ้ Zoom หรือมากกว่า Zoom ด้วย ในบางเรื่องเนาะผมกำลังกลับมาเนี่ยคือข้อจำกัดกับข้ออ้างเนี่ยมันมีรูปร่างเหมือนกันอย่างที่พี่ตุ้มเขียนนะครับแต่ข้อจำกัดมันทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์จะทำอะไรให้มันผ่านไปตรงนั้นนะข้ออ้างก็คือ ตัวที่ทำให้เราสบายใจว่าเราไม่ได้ทำเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนแรกสำหรับวันนี้นะครับ มาบทเรียนถัดไปครับเขาบอกว่าพี่ตุ้มบอกว่า โลกวันนี้เป็นโลกของการทำงานเป็นทีมเราไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุดแต่เราต้องการคนเก่งที่นิสัยดีสังเกตนะเราไม่ได้เทียบว่าระหว่างเก่งกับนิสัยดีอันไหนไม่ใช่นะ เราต้องการทั้งคู่แต่ไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้ คือใน ideal case ในโลกแห่งอุดมคติคือเก่งที่สุดและนิสัยดีที่สุดซึ่งมันหาไม่ได้เรามีคนเดียวในโลกมั้งเผลอๆอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าที่สุดทั้งสองอย่างเนี่ย มันหายากมากนะ คือคุณไม่ต้องที่สุดหรอกแต่คุณเก่งแล้วคุณมีนิสัยดีไม่ได้แปลว่าเก่งแล้วต้องนิสัยไม่ดีนิสัยดีต้องไม่เก่งไม่ใช่เอาทั้งคู่แต่เก่งพอประมาณพอ เฮ้ยผมชอบคำนี้เพราะบางทีเนี่ยเราไปเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องการคนเก่งสุดๆเลยนะเป็นเบอร์หนึ่งแต่นิสัยไม่ได้เรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ นึกถึงหนังสือ Netflix อะครับที่เคยเอามาเล่าแล้วใน Nopadol's Story Podcast เนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมาทั้งคู่นะทั้งเก่งและดี นะถ้าเกิดคุณมาอันใดอันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่เอาไว้นะครับสำหรับ การบริหารจัดการองค์กรนะครับ อ่ะอันถัดไปครับ ใส่ใจในงานใส่ความเป็นมนุษย์ในแชทบอท คือพี่อันนี้ผมจำได้นะพี่ตุ้มเขาเขียนเรื่องการสั่งหนังสือในแชทบอทเป็นระบบการสั่งหนังสือที่ดีมากนะ ซึ่งเขาก็มีผู้ช่วยเป็นคนเนี่ยผู้ช่วยเป็นคนเนี่ย แต่ปรากฏว่า คนเนี่ยคือพี่ตุ้มเขาเขียนว่าเป็นบอทนะเป็นคือเขียนขำๆอะเขียนว่า ติดต่อคนนี้ได้เป็นบอทของ ไอ้ Facebook Inbox นะ แต่คนนี้เขาจะแบบใส่ใจในการทำงานนะครับ เขาจะคอยตอบคำถามเขาจะเช็คอะไรให้ทุกอย่างเลยจนบางคนคิดว่าเป็นบอทจริงๆแต่มันฉลาดมากคิดว่าแบบนั้นนะ จริงๆเนื้อหามันมีอยู่2บทเรียนสำหรับผมเนี่ยคือใส่ใจในงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย กี่ครั้งแล้วครับที่เราบางทีพยายามจะสั่งอะไรสักอย่างแต่ว่าถามไปแล้วก็ไม่ตอบถามไปก็ไม่สนใจมีเยอะแยะเลยนะครับ แล้ว ถ้าเกิดเรามีคนที่คอยช่วยตอบช่วยอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นบอทก็คือ robot เนี่ยนะครับเป็นหุ่นยนต์ไม่ว่าจะเป็นคนเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ใส่ความเป็นมนุษย์คือบางทีเนี่ยแชทบอทมันดีครับมันไม่ต้องใช้คน แต่ณพศนี้นะ2021นะครับ2564เนี่ย เรายังชอบคุยกับคนมากกว่าคุยกับ เครื่องอ่ะคุยกับหุ่นยนต์เนี่ยนะครับเพราะคนเนี่ยเขาถามตอบรู้เรื่องนะบางทีหุ่นยนต์มันก็ยังไม่ล้ำสมัยมากนักนะครับถามตอบก็พอจะเดาได้แหละว่านี่คำตอบมาตรฐานขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ให้ความสนใจอะไรเงี้ยมันก็เพลินๆแหละแต่ว่าบางทีคำถาม specific มากๆเนี่ยเขาก็ตอบไม่ได้นะครับ ก็เป็นบทเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำธุรกิจที่มันเป็นออนไลน์นะเป็นอีคอมเมิร์ซเป็นอะไรแบบนี้กระบวนการพวกนี้สำคัญมากนะครับความรวดเร็วความถูกต้องความเอาใจใส่นะ มาถึงบทเรียนอันถัดไปครับอารมณ์ขันทำให้เรื่องธรรมดากลายเป็นเรื่องสนุกทำให้ขอทานหัวเราะเสียงดังกว่ามหาเศรษฐี อันนี้เป็นบทเรียนที่ผมก็ชอบนะครับว่าโลกเราเดี๋ยวนี้นะเราอาจจะมาอยู่ในยุคที่แบบช่วงนี้ด้วยมั้งนะครับเป็นช่วงที่อ่านแต่ข่าวร้ายนะวันๆเนี่ยนั่งตามแต่จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อตามแล้วก็รู้สึกแย่นะครับมีแต่ข่าวเรื่องแบบฉีดวัคซีนแล้วมีผลข้างเคียงมีอะไรมีแต่ความเครียดเศรษฐกิจไม่ดีต้องล็อกดาวน์เต็มไปหมดเลย บางทีเนี่ย สิ่งที่เป็นยาที่ช่วยทำให้จิตใจเราดีขึ้นคือเสียงหัวเราะ ลองถามตัวเองนะครับว่าครั้งสุดท้ายที่เราหัวเราะมาเต็มๆตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ อย่างที่พี่ตุ้มเขียนอารมณ์ขันทำให้เรื่องธรรมดากลายเป็นเรื่องสนุกทำให้ขอทานหัวเราะเสียงดังกว่ามหาเศรษฐีไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องจะต้องมีเงินนะถึงจะ ถึงจะหัวเราะได้นะครับอ่ะ มาดูอันถัดไปครับที่เป็นบทเรียนนะคือ พี่ตุ้มเขียนไว้ว่าหัวใจคนมันเล็กยิ่งใหญ่มากไปเข้าไม่ได้ธรรมดาสามัญจึงเข้าได้ อ่ะ คืนนี้เนี่ยพี่ตุ้มเขียนบทความนี้เพื่อพูดถึงอนุสาวรีย์ของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรกับอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ที่สวนป่วยในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะ พี่ตุ้มบอกว่าอนุสาวรีย์เนี่ยปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบสูงเลยอยู่บนแบบที่คนเห็นชัดเจนอะนะครับนึกถึงภาพอนุสาวรีย์ทั่วไปอะที่เราจะเห็นนะแต่ว่าอนุสาวรีย์เนี้ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นตรงที่เป็นเหมือนท่านสองท่านนี้นั่งอยู่ในเก้าอี้ยาวนะครับ ก็แล้วเป็นที่แบบนั่งแล้วมีที่ว่างนั่งอยู่ตรงกลางด้วยนะมีที่ว่างให้คนในนั่งถ่ายรูปด้วย ซึ่งมันสะท้อนถึงความเสมอภาคนะแล้วก็บอกพี่ตุ้มก็เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับบอกว่าเนี่ยอธิบายความเป็นธรรมศาสตร์ได้ดีที่สุดคือทุกคนเท่าเทียม ยิ่งใหญ่ไม่ใช่อยู่สูงกว่านะแต่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงคือความธรรมดาสามัญ แต่สามารถอยู่ในใจคนได้ยาวนานตราบนานเท่านานนะก็เป็นอะไรที่ สะท้อนให้เห็นนะว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้แปลว่าจะต้องสูงส่งจะต้อง เหนือกว่าคนอื่นนะครับความธรรมดาสามัญนี่แหละที่เป็นความยิ่งใหญ่ มาดูอันถัดไปนะครับ พี่ตุ้มเขียนไว้บอกว่าเด็กไม่เข้าใจผู้ใหญ่ไม่แปลกเพราะเขาไม่เคยเป็นผู้ใหญ่ แต่ผู้ใหญ่ที่เคยผ่านความเป็นเด็กมาก่อนทำไมจึงไม่เข้าใจเด็กเพราะผู้ใหญ่ขี้ลืมหรือเขาเปลี่ยนไปเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน ชอบคำนี้จังเลยนะครับผมจำได้ว่าอ่านคำนี้เสร็จเนี่ย อ่านให้ที่บ้านฟังเลยนะครับลูกๆก็อยู่นะ อ่านให้ภรรยาฟังด้วยบอกว่า คือลูกๆไม่เข้าใจเราเนี่ยเราเข้าใจได้นะเพราะว่าเขาไม่เคยเป็นเรานะครับแต่เราไม่เข้าใจลูกๆเนี่ยเราต้องกลับมาถามตัวเองนะว่าทำไมเราไม่เข้าใจเขาเพราะเราเคยเป็นเขามาก่อนนะ ผมว่าสะท้อนได้หลายๆเรื่องเลยนะคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ชอบบอกว่าเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยเราจึงควรจะนะที่จะเข้าใจเขาเพราะตอนเราเด็กๆเราก็จะมีความคิดคล้ายๆกับเขาบางคนบอกไม่จริง เราไม่ได้คิดเหมือนเขาก็ใช่คนเรามันไม่เหมือนกันนะแต่ว่า ภาพรวมอ่ะผมว่า คนเคยเป็นวัยรุ่นน่าจะรู้ว่าวัยรุ่นต้องการอะไร มันอาจจะไม่ได้ว่าพูดถึง iPhone อะไรแบบนั้นแต่ว่าวัยรุ่นต้องการความเป็นอิสระ ต้องการแบบให้พ่อแม่เชื่อใจ ต้องการความเคารพในความคิดของเขาอย่างเงี้ยเราผ่านมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าเราจะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะแต่พอเรามาเป็นผู้ใหญ่บางที ไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยพอเราเป็นผู้ใหญ่เรากลับไม่ให้เขานะเรากลับ ไม่รู้สิอย่างที่พี่ตุ้มบอกว่าหรือเราลืมไป หรือเราอาจจะเปลี่ยนไป คือเราไม่ได้รับการตอบสนองพอตอนโตขึ้นฉันก็เลยไม่ให้สิ่งนั้นกับคนรุ่นหลังหรือเปล่านะครับผมว่าเป็น question ใหญ่ที่น่าจะหยิบยกมาคิดนะสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปแล้วนะครับ ถัดไปนะ ความเก่งทำให้คนศรัทธาและยอมรับ แต่นิสัยดีจิตใจดีทำให้คนรักโอ้โหนี่จริงมากครับ คือเก่งไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ เก่งมันจะทำให้คนศรัทธาคือเขาเชื่อและยอมรับโหคนนี้เก่งจริง แต่เขายังไม่ได้รักนะ ถ้าเขาจะรักก็ต่อเมื่อคนนั้นนิสัยดี คนนั้นจิตใจดีนะไม่อีกครั้งไม่ได้บอกว่าให้เลือกว่าเก่งแล้วต้องนิสัยไม่ดี หรือนิสัยดีต้องไม่เก่งไม่ใช่มันมาทั้งคู่ได้ แต่ว่าผลลัพธ์มันจะต่างกัน ถ้าคุณเก่งคุณจะได้รับการยอมรับว่าโอ้โหคนนี้สุดยอดศรัทธา แต่ถ้าเกิดคุณอยากให้คนรักคุณต้องนิสัยดีจิตใจดีนะครับทำทั้งคู่นะครับทำทั้งคู่พัฒนาตัวเองไปทั้ง2มุม ผมเชื่อว่ามันดีกับทั้งตัวเราแล้วก็ดีกับคนรอบข้างของเรา ถัดไปนะครับ หากคิดว่าลาจากเราจะเศร้า แต่ถ้ามองว่าเป็นการเติบโตเราจะมีความสุขผมว่ามันเอาไป apply กับหลาย ๆ เรื่องได้เลย ส่วนตัวเนี่ยเวลาอ่านอันนี้นึกถึงลูกนะที่ลูกก็จะเติบโตขึ้นมาเรื่อย ๆ นะ วันหนึ่งเขาก็จะไปเรียนนะครับ มหาวิทยาลัยจะไปนู่นไปนี่นะครับ เราจะเห็นความห่าง จากตัวเรามากขึ้นเรื่อย ๆ นะ แล้ววันหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะครับเขาก็จะมีครอบครัว เขาก็จะมีลูก มีคู่ชีวิตของเขา ผมว่าถ้าเรามองว่ามันเป็นการจากกันเนี่ยเราไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมาเดินเที่ยวเล่นกับเรา เราไม่ได้ไปเที่ยวสวนสนุกกับเขาแล้ว มันจะออกมาเศร้าๆนะ แต่ถ้าบอกว่ามันคือเขาโตแล้วอะเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เราจะมีความสุขนะครับ มองแบบนั้นละกันนะครับ ในหลากหลายเรื่องละกัน ท่านลองไปลิงก์กับเรื่องของ ที่ท่านเจออยู่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ บางทีการที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เป็นเฉพาะความเศร้าอย่างเดียวนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของการเติบโตก็ได้นะครับ หนังสือเล่มนี้ตอนท้ายเล่มเนี่ยเป็นลูกสาวของพี่ตุ้มเขียน พูดถึงพี่ตุ้มนะก็อ่านแล้วผมรู้สึกว่าก็ประทับใจดีนะ ลูกก็เขียนหนังสือได้ดีเลยนะครับ ก็ จะเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นก็ได้นะครับ แล้วพี่ตุ้มก็ เป็นคุณพ่อที่ดีนะฮะก็บอกว่าตื่นเต้นที่จะมาต้องมานั่งอ่านงานที่ลูกสาวเขียนถึงคุณพ่อนะ ก็ เป็นหนังสือที่เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมชอบนะต้องเรียกว่ามี bias แหละ มีความลำเอียงแหละ เพราะว่าเป็นคนที่ติดตามงานของ พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันท์มานานแล้วนะครับ เรื่องธรรมดาสามัญประจำบ้าน ผมเข้าใจว่าน่าจะสั่งออนไลน์ได้ทุกที่แหละ ตอนนี้อาจจะไปร้านหนังสือลำบากนิดนึงนะครับ ก็ อาศัยว่าออนไลน์เอานะ แล้วจริงๆ ถ้ายังไม่ได้ มีอะไรเร่งด่วนเร่งรีบร้อนมากเนี่ย ถ้ามันมี available หมายถึงว่าถ้ามันสามารถจะสั่งออนไลน์ได้ ผมคิดว่า ออนไลน์นะครับ ดีทั้ง2อย่างคือ คือมันก็เป็นการช่วยธุรกิจด้วยนะสำหรับคนที่พอจะช่วยกันได้นะช่วยธุรกิจก็คือ มันก็ทำให้ร้านหนังสืออยู่ได้อะเขาอาจจะ ขายไม่ได้ดีนักในร้านเขาแต่เขาก็จะมีรายได้ จุนเจือจากการสั่งออนไลน์นะครับร้านอาหารก็เช่นเดียวกันนะ ตอนนี้ส่วนตัวผมถ้าถามผมนะผมยังไม่สนับสนุนให้ท่านไปนั่งทานนะครับเพราะว่า มันยังมีโอกาสติดได้ง่ายนะครับ แล้วทานอาหารมันปิดหน้าปิดตาไม่ได้เพื่อนๆผมที่ติดกันเนี่ยส่วนใหญ่ติดจากร้านอาหารนะครับเพราะว่ามันปิดปากไม่ได้ไงมันต้องคุยมันต้องกินอ่ะคุณจะปิดปากยังไงอ่ะมันก็ต้องกินใช่ไหมเพราะนั้นก็กาดตกตรงนั้นเยอะมากแล้วก็ติดกันเยอะมาก แต่ก็อยากให้ร้านอยู่ได้ก็สั่งร้านออนไลน์ครับที่ท่านอยากจะไปทานอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่นะร้านที่ท่านทานกันอยู่เนี่ยก็สามารถสั่งออนไลน์กันได้แล้วนะครับหลีกเลี่ยงนะครับหรือแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะครับการประชุมต่างๆเนี่ย ออนไลน์เถอะนะครับไม่รู้นะผมสนับสนุนแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะติดขัดนิดนึงออนไลน์อาจจะไม่ได้ work มากนักท่านใช้ไปบ่อยๆมันจะ work นะแล้วมันจะ efficient ด้วยนะสำหรับผมเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งประชุมออนไลน์มาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็ผมว่าจบเร็วด้วยแล้วก็ได้เรื่องได้ราวนะไม่ใช่ว่า แบบไม่ได้เรื่องนะผมว่าได้เรื่องได้ราวชัดเจนจบเร็วแล้วก็ save เวลาด้วยอันไม่พูดถึงโควิดนะผมแค่พูดถึงเวลาเนี่ยผมว่าก็ save ระดับหนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับล้างมือบ่อยๆ social distance แล้วก็ใส่หน้ากากอย่างเข้มข้นถ้าไม่จำเป็นก็อยู่บ้านนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ตัวเลขมันวิ่งขึ้นตลอดเนี่ย ก็หวังว่ามันจะลดลงเร็วๆนี้นะครับโอเคนะครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.